ภาพความทรงจำตลอดพระชนชีพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แม่ของแผ่นดิน ที่ปวงชนชาวไทยรักและผูกพัน ทรงเป็นสายใยของแผ่นดินที่ร้อยรวมดวงใจไทย สถิตตราบนิจนิรันดร์ ด้วยตลอดระยะเวลาอันยาวนานหลายทศวรรษ พระองค์ทรงเป็นคู่พระบารมีเคียงข้าง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระเจ้าแผ่นดินที่คนไทยต่างเคารพรักและเทิดทูนยิ่ง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระนามเดิมว่า หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร เป็นพระธิดาพระองค์ใหญ่ ของพลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ กับหม่อมหลวงบัวกิติยากร เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 และได้รับพระราชทานนาม จากสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ว่า สิริกิติ์ อันมีความหมายว่าผู้เป็นศรีแห่งกิติยากร เมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2493 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเข้าพิธีหมั้นกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร มีพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส ณ วังสระปทุม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เฉลิมพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ และต่อมาทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ทรงสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี ปีพุทธศักราช 2499 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงผนวช และมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต่อมาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เฉลิมพระนามาภิไธยเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ แม่ของแผ่นดินพระองค์นี้ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ตามแนวในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข และสร้างรอยยิ้มแก่อาณาประชาราษฎร์ ด้วยทรงเห็นว่า ทุกข์ของราษฎรนั้นรอไม่ได้ แม้จะต้องเสด็จพระราชดำเนิน ลุยน้ำ บุกป่า ฝ่าดง ในระยะทางไกล อันตรายรอบด้าน แต่พระองค์ไม่เกรงกลัวต่อความยากลำบาก ด้วยมีพระราชประสงค์สำคัญยิ่ง นั่นคือการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎร จึงนำไปสู่การจัดตั้งโครงการตามพระราชดำริต่างๆมากมาย จากภูผาสู่มหานที ทรงคิดค้นวิธีการและนำกลยุทธ์ การพลิกฟื้นความอุดมสมบูรณ์และสร้างระบบสมดุลแห่งธรรมชาติ คืนสู่แผ่นดินดังเช่น โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริ บนดอยสูงทางภาคเหนือของประเทศ ด้วยหลักการให้คนอยู่ร่วมกับป่าโดยไม่ทำลายป่า มีจิตสำนึกหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่รักษาฟื้นฟูป่าที่ถูกทำลาย โครงการป่ารักน้ำตามพระราชดำริในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมส่งจัดตั้งเป็นหมู่บ้านป่ารักน้ำเพื่อให้ราษฎรช่วยกันรักษาผืนป่า โครงการพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ เป็นสถานที่ให้ความรู้การทำการเกษตรแก่เกษตรกร ให้ได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น มีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัว ที่สำคัญ สามารถหยุดยั้งการบุกรุกทำลายป่า รักษาป่าต้นน้ำลำธาร โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ กลายเป็นแหล่งผลิตและส่งเสริมการปลูกพืชเมืองหนาวและพืชเศรษฐกิจ ส่งผลให้ราษฎรในหมู่บ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เป็นแหล่งเรียนรู้สร้างรายได้ที่มั่นคง ในขณะที่โครงการธนาคารอาหารชุมชนตามพระราชดำริ เป็นแหล่งสะสมอาหารตามธรรมชาติในผืนป่า และเป็นแหล่งอาหารในชุมชน เพื่อให้มีบริโภคประจำวันและหมุนเวียนตลอดปี ตามหลักปลูกที่กิน กินที่ปลูก เลี้ยงสัตว์ที่กิน กินที่เลี้ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่สามารถสร้างอาชีพเสริมให้กับราษฎรหลังฤดูทำนา สร้างอาชีพและรายได้ให้กับราษฎรของพระองค์ ช่วยขจัดปัญหาความยากจนบนพื้นฐานแห่งความภาคภูมิใจ ในการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาพัฒนาต่อยอด สร้างความเข้มแข็งสู่เศรษฐกิจชุมชน รวมทั้งรักษามรดกวัฒนธรรมของชาติให้คงอยู่
ท่านทั้งหลายผู้ซึ่งเป็นกำลังของประเทศชาติ มั่นคงและอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรหลายอย่าง สมควรแล้วที่ท่านทั้งหลายจะปกป้องรักษาผืนแผ่นดินนี้ด้วยชีวิต
พระราชกรณียกิจด้านการทหารและความมั่นคงตามแนวชายแดน ได้มีพระราชดำริในการจัดตั้งโครงการหมู่บ้านยามชายแดนตามพระราชดำริขึ้น ปลูกจิตสำนึกให้กับราษฎรรักและหวงแหนผืนแผ่นดิน พร้อมพระราชทานอาชีพเพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคง ควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ทรงเป็นศูนย์รวมใจให้กับเหล่าทหารหาญในทุกช่วงเวลาที่บ้านเมืองเกิดความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยมาโดยตลอด โดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมทหารและตำรวจในพื้นที่ชายแดนทั่วประเทศ เพื่อพระราชทานสิ่งของเครื่องใช้และขวัญกำลังใจ ซึ่งไม่เพียงเท่านั้น ยังทรงจัดตั้งมูลนิธิสายใจไทยขึ้น เพื่อช่วยเหลือทหาร ตำรวจและพลเรือนที่บาดเจ็บหรือทุพพลภาพ จากการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พระราชกรณียกิจณบ้านเขาล้าน จังหวัดตราด สะท้อนถึงพระเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ในฐานะที่ทรงดำรงตำแหน่ง สภานายิกา สภากาชาดไทย โดยไม่เลือกเชื้อชาติ ศาสนา ได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์ โดยในระหว่างปีพุทธศักราช 2522 ชาวกัมพูชาจำนวนมาก ได้อพยพลี้ภัยสงครามจากปัญหาภายในประเทศ มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารพระเจ้าแผ่นดินไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานความช่วยเหลือด้วยพระองค์เอง พร้อมมีรับสั่งให้สภากาชาดไทยให้ความช่วยเหลือผู้อพยพอย่างสุดความสามารถ โดยมีการก่อสร้างที่พักพิงชั่วคราว สถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า โรงฝึกอบรม และโรงเรียนขึ้น ทรงมีพระเมตตาโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง พระราชกรณียกิจด้านมนุษยธรรมของพระองค์ได้เป็นที่ชื่นชมและประทับใจของนานาชาติ จนได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญเซเรส คำจารึกด้านหลังเหรียญว่า ให้โดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง เหนือสิ่งอื่นใด พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานรักษาต่อยอด พัฒนาแนวทางแห่งพระราชดำริของสมเด็จพระบรมราชชนนี และได้เฉลิมพระนามาภิไธยว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อยกย่องพระเกียรติคุณของพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอุทิศพระองค์เพื่อปวงชนและแผ่นดินไทยมาโดยตลอด กระทั่งค่ำคืนของวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 21:21 น.สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จสวรรคต สร้างความเศร้าโศกแก่คนไทยทั้งแผ่นดิน แต่พระมหากรุณาธิคุณแม่ของแผ่นดินพระองค์นี้ยังคงสถิตในดวงใจปวงประสบกนิกรตราบนิจนิรันดร์ ด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
วันนี้เพราะใจเราอยู่ที่นี่แล้วเราคิดว่าวันนี้เราต้องมาส่งพระองค์ท่าน สู่สวรรคาลัยค่ะ
พ่อคงมารับแล้วค่ะ สวรรค์เบื้องบนก็คงรับรู้ค่ะ ทุกๆคนเป็นหัวใจดวงเดียวกันค่ะที่รัก พระแม่พันปีค่ะ
รู้สึกถึงความเมตตา ของพระองค์ท่าน คือท่านจะแบบ เวลาที่ท่านออกต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ คือท่านก็จะลงมาคุยกับประชาชนทักทายกับประชาชนติดดินมากค่ะ
เหมือนที่เราได้ฟังจากบทสัมภาษณ์ของ ประชาชนที่ไปรอเฝ้าส่ง ขบวนพระบรมศพ มันสะท้อนได้หลายอย่างว่า ประเทศไทย เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์เรามีแม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงโอบกอดประสบนิกรของพระองค์ท่านด้วยหัวใจแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่จึงนำมาสู่ภาพของปวงประสบนิกรชาวไทย ที่แม้แต่ ขอเป็นส่วนหนึ่งนั่งอยู่ไกลๆแต่ขอให้ได้อยู่ใน ช่วง เหตุการณ์แห่งประวัติศาสตร์ส่ง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงของเราเสด็จสู่สวรรคาลัยและก็เชื่อมั่นว่าประชาชนของเราทุกคนคงตั้งมั่นในใจว่าฉันจะร่วมกันสานต่อพระราชดำริสานต่อความรักของแม่ไม่สิ้นสุด